สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาดามสิมามีแนวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ข้าว ข้าวจัสมินรีสิ ชื่อของมันชื่อว่าจัสมินรีสิ ชื่อข้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้าวตัวนี้มันมาจากอ่า ของประเทศเขมรพี่น้อง ถามว่ามันนิ่มบ่ มันนิ่มบ่ก็ ก็บ่นิ่มถึงขนาดกับ กับคือข้าวหอมมะลิบ้านเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห้ากิโลค่ะ ห้ากิโล มาดามซื้อมาสองถุงเนาะ เพราะว่ามาดามซื้อข้าวหอมมะลิจากร้านไทยมาน่ะห้ากิโล มาดามรู้สึกว่ามันนิ่ม มันนิ่มมาก ก็เลยสิซื้อข้าวตัวนี้มาผสม เพราะว่าเคยซื้อกิน อ่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มันมาจากเขมรค่ะ ข้าวตัวนี้ ข้าวตัวนี้มาจากเขมร น้อยนักน้อยหนามาดามสิทัน เพราะว่าเวลามันเอาลงห้างน่ะ คนเขาก็สิซื้อกันแบบหมดเร็วอะ ห้ากิโล ปกติข้าวหอมมะลิที่อยู่ตาม อ่า ร้านไทยเนาะ ห้ากิโลก็สิบห้ายูโรพี่น้อง สิบห้ายูโร แต่ว่าอันนี้ อันนี้ห้ายูโรแค่ ห้า ห้ากิโลแค่แปดยูโรกว่านิดๆเนาะค่ะเนาะ มาดามก็เลยซื้อมาสองถุงแบกขึ้นรถมา โอ้ย เกือบตาย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งว่ามันนิ่ม นิ่มส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะพี่มา อันนี้คือข้าวหอมมะลิเนาะค่ะเนาะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวไทยเราล่ะค่ะ ห้ากิโล สิบห้ายูโรพี่น้อง แล้วก็มาดามสิเอาสองตัวนี้ผสมใส่กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราสิเอาสองตัวนี้ผสมใส่กัน เอาอย่างละถ้วยพี่น้อง อย่างละถ้วยเนาะ นี่ค่ะ อย่างละถ้วย มันก็บ่ได้แตกต่างกันเดะ แต่ว่า ตัวนี้มันสิ อ่า ตัว ตัวสีเหลืองนี่เนาะ ข้าวเขมรนี่เนาะค่ะเนาะ มันสิแบบนิดหนึ่งที่มันสิแข็ง แต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาเจ้าก็อาจจะว่ามันแข็งเนาะ แต่มาดามว่ามัน มันโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ว่าหุงออกมาแล้ว ข้าวสุกแล้วพี่น้อง โอ๊ย ก็สิแนมบ่เห็น เดี๋ยว นี่ค่ะ หุง หุงแบบรินน้ำเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งสิให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มันก็ มันบ่ได้แข็งมากมายเนาะค่ะเนาะ ตักใส่จาน บ่ได้แข็งมากมายค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็จิ กินข้าวซะแล้ว เบิ่ง คนอยู่เมืองนอกผักชีซื้อมาแล้วมันกำใหญ่ พอมันกำใหญ่แล้วบัดทีนี้ใช้บ่เบิดพี่น้อง ก็เอาแช่ฟรีซไว้ เอากระดาษฟอยล์ห่อไว้เนาะค่ะเนาะ เสียดาย มาดามจะเป็นคนแบบนี้แหละ ซื้อมาตั้งแพงเนาะ ซื้อมาตั้งแพงแล้วก็เราก็ เอาห่อฟอยล์ไว้ ยามเราสิใส่กิน ถึงมันสิบ่คือของสดแต่ก็ โอเคอยู่พี่น้อง ต้มยำ ต้มยำปลาแซลมอนพี่น้อง ต้มแซ่บว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำมะนาวกับพริกลงไปเยอะๆ ใส่ลงไปเยอะๆนะพี่น้องเนาะ สดแซ่บๆคล่องคอจักบาทดู อืม ยังบ่ปานใด เปรี้ยวบ่พอ บ่ถูกใจ เอาอีกพี่น้อง อืม บัดนี้จั่งสิเป็นบานแม่นเนาะพี่น้อง ข้าวก็นิ่มๆมึงพี่น้อง ดู แต่สิบ่ให้สูจิการไปแบกมาได้จั่งใดล่ะ สูจิการก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ